กาแฟอะไร กินแล้วจะมีเรื่อง ลาเต้หรือเปล่าพี่ ผิด เอสเปรสโซ่ใช่ไหมพี่ ผิด เอ้า แล้วกาแฟอะไรล่ะพี่ กาแฟคาปูชิน่า น้ำอะไรใหญ่ที่สุด น้ำส้ม ไม่ใช่ ยอมยอมยอม แล้วน้ำอะไรอะพี่ ก็น้ำบูเบลเลอร์ไง น้ำอะไรขำไวที่สุด
น้ำอัดลม
ไม่ใช่ ผิด
น้ำคิดไม่ออกอะยอมยอมยอม
ก็น้ำบูฮาวายไง น้ำอะไร งูชอบฉกใส่
มีด้วยเหรอพี่น้ำอะไรอ่ะ
น้ำใบบัวฉก ชาอะไรที่คนชอบสั่งแล้วได้เดี๋ยวนี้
ชาเขียว
ไม่ใช่ ผิด
แล้วชาอะไรอะพี่
ก็ชามะนาว มะนาว ชาอะไรขนเยอะที่สุด
ชาตก
อ้าว มึงรู้ได้ไงเนี่ย ชาอะไรมีหมูสับ
ชา เฮ้อไม่รู้อ่ะ
ก็ชาลาเปาใส่หมูสับไง
เอ่อพี่มันมีแต่ซาลาเปา
น้ำอะไรชอบมาทำงานไม่ทัน
น้ำแดง
ผิด
น้ำอะไรพี่
น้ำส้มสายชัว ชาอะไรชอบสู้กับจระเข้
ชาเขียว
ผิด
ชาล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 า
ผิด เฉลย ชาละวัน เครื่องดื่มอะไรไม่มาทำงาน
ชาอู่หลงไปพี่
ผิด
อายอมยอมยอม
กาแฟลาเด้
เอาที่พี่สบายใจเลย